อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันเช้าเหมือนเดิมนะฮะเสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาติสุดๆนกที่ตื่นเช้าคือนกที่หานอนกินได้ก่อนนะครับผม <laughs> วันนี้ก็อยู่หลวงปู่ศิลานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องทีนะครับผมวันนี้ก็มีรุ่นเสือนอนกินมานะฮะเป็นพระผงนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูแล้วก็มีได้นี่หลังเสือลงยามาก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามได้นะครับผมไปวันนี้รายการสิบเจ็ดเออรายการสิบเจ็ดนี่รายการอะไรผมก็จำไม่ได้ละเขาน่าจะเขียนมาให้หน่อยนะว่ารายการสิบเจ็ดคือรายการอะไรเออเป็นพระผงอะจำได้อ๋อนี่ไงเนื้อผงเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนื้อผงจินดามณีตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกนะครับอืมกลิ่นหอมนะฮะลูกพี่กลิ่นหอมมากนะกลิ่นหอมมากเดี๋ยวเลขโค้ดอยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวค่อยดูแป๊บเอาซูมซูมกันหน่อยสิอืมมวลสารเพียบเลยนี่นะเสือนอนกินลูกพี่แล้วก็มีตะกรุดทองแดงอยู่ตรงนี้หนึ่งดอกนะครับจริงๆมีจีวรด้วยนะมีจีวรด้วยนี่ชึบเลขโค้ดเลขโค้ดเลขโค้ดอุ้ยนำเลิกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งพี่นี่เอ๊ะแล้วเขานำเลิกกันทุกองค์ไหมนะหรือว่ารุ่นนี้รายการนี้ก็คือเป็นนำเลิกอยู่แล้วไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะเป็นผงจินดามณีผมก็เลยกดมานี่นะด้านหลังเป็นยันนะครับผมแล้วก็เขียนว่าเสือนอนกินนะครับแล้วก็เขียนว่าหลวงปู่ศิลาเนาะมีโรยผงตะไบทองอ่ะแน่ๆละแล้วก็มีผงไม้อะไรสักอย่างน่าจะไม้ตะเคียนหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็มี เอ่อ จีวรเนาะ คือมีมวลสารเยอะมากเลย ในนี้ก็ใครอยากส่องก็ลุยฮะ อยากส่องก็ลองดู เฮ้ย หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผมว่าผมได้เลขสวยแน่เลย ขอแกะอีก ไม่พอ ขอแกะอีก หอมนะลูกพี่ หอมเลย พระผงนะครับ ตามสไตล์พระผงก็คือหอมหอมหอมนะ นี่ อุ้ย องค์นี้ เอ่อ ตะกรุดสวยนะ ตะกรุดแนว เขาเรียกว่าอะไร แนว แนวนอนพอดี สวยดี โอ้โห มวลสารแปะตรงกลางพอดีเลย นะ เอาไปดูด้านหลัง เลขโค้ด สองแปดเก้าเก้า อื้อหือ เอาว่ะ ผมว่าเลขสวยต้องมาละ คือที่พี่เห็นเลขสีทองทองนี่คือเป็นผงตะไบทองทั้งนั้นเลยนะ ทั้ง ทั้งหมดเลยนะพี่ เนี่ย หน้าหลังเลย เอาอีก อีก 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 เผื่อมีดวง อืม พระผงแกะเพลินๆ อุ๊ย องค์นี้เข้ม เออ องค์นี้เข้มกว่า อีกสององค์ นะครับ นี่ สีทองเหมือนกัน แล้วก็มวลสารเด่นๆก็จีวรเนาะ เลขโค้ดเขาก็คือ สองสามสามสอง ครับ นี่เห็นไหม เลขสวยหมดเลย เอาวะ ลูกพี่ เอาวะ ลูกพี่ รายการหลักต้องมาละ ลูกพี่ รายการหลักเนื้อบนต้องมาละ เออ แล้วหนูก็ไม่รู้รายการอะไรเนี่ย อันนี้ <laughs> รายการแบบว่า รายการพิเศษไหม หรือยังไง อันนี้คือไม่รู้เลย ไม่รู้เลย อืม จริงๆแล้วเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย อ๋อ ตรงนี้เขาเพ้นเพิ่มนะลูกพี่ ตรงนี้ ตรงนี้เขาเพ้นเพิ่ม โอ้ รายการเพ้นเหรอ เออ นี่นะ เสือ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันรายการอะไรเนี่ย ยังไม่รู้เลย พี่ พิเศษนะครับ สามสิบหก นะครับ พิเศษนี่คือพิเศษจริงไหม อ่ะ อย่าหลอกให้หนูดีใจ อันนี้คือได้ของ ของแรไหม ไม่รู้ เพราะว่าไม่รู้ว่ารายการอะไร แล้วก็เลยไม่รู้ว่ารายการพิเศษหรือเปล่า แต่ว่าดูแล้วนะ ดูแล้วเหมือนจะพิเศษรู้พี่ เฮ้ย อะไรดวงผมจะดีขนาดนี้ คน เอ้ยจอ เนี่ยไม่มีใบรายการแกะ ไม่รู้ว่ารายการอะไรเนี่ย ไม่รู้รายการอะไรนะ ดูพี่ โอ้โอ้โอ้ อันนี้คือรายการอะไรหนูก็ไม่รู้ เพราะว่าหนูจำรายการไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนูเพิ่งได้มาเลย แล้วก็เลยมารีวิวให้ดู ใกล้เกิน เนี่ย อันนี้เป็นอะไร ตะกรุดทองไหม อืม แล้วก็ด้านบน นี่ มีฝังตรงนี้ด้วย ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน และน่าจะฝังนะ ตรงเนี้ย อันนี้คือน่าจะตั้งใจไม่ใช่แบบเป็นเศษหรืออะไร แล้วก็เลขโค้ด สามสองสอง นะครับ เอ่อ เป็นองค์สีดำๆนะครับ องค์นี้ รายการ สิบสาม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่ารายการอะไร แต่ว่าผมว่ารายการเพ้นท์น่ะ อันนั้นน่ะ องค์นั้นน่ะ น่าจะรายการพิเศษนะ เพราะว่าข้างหลังต่อพิเศษเนาะ เออ เออ เอา เจ๋งเจ๋ง แจ๋วแจ๋ว นะลูกพี่ ราคาก็เดี๋ยวว่ากันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้เลย เพิ่งได้มาแล้วก็มาอัดให้ดูเลยนะครับ แล้วก็องค์นี้เพิ่งได้มาเหมือนกัน นี่ เหรียญหลังเสือ เลขหนึ่งแปดสี่นะครับ เนื้อเงินลงยาเหลืองนะครับ นี่ หลังเสือ เนื้อเงินลงยาเหลืองนะครับ ตอนนั้นได้ฝาบาทยาแดงมาปล่อยลูกค้าไปลูกค้าได้ไปแล้วก็เหมือนไม่ชอบมั้ง ก็เลยคืน คืนเสร็จก็ ผมก็เอาไปขายอีกเจ้าหนึ่งเรียบร้อย ราคาตอนนั้นถูกด้วย ตอนนี้ฝาบาทยาแดงน่าจะอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับ องค์นี้เนื้อเงินลงยาเหลืองนะครับ แล้วก็มีได้ฝาบาทนะ ฝาบาทหลังเสือก็มีรอยด่างบ้างนะพี่ปกติ อ๋อมีรอยตรงจมูกหน่อยเห็นไหม นี่เห็นปะ มีรอยตรงจมูกตรงนี้เห็นไหม อืม เลขสองเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ สวยงาม อันนี้ก็เป็นเหรียญหลังเสือเนื้อเงินยาเหลืองแล้วก็ทองฝาบาทเนาะ แล้วก็องค์ที่ได้มาใหม่ก็จะมีองค์คดนะ องค์คดก็ แปดร้อยเหมือนเดิมนะครับสำหรับเนื้อทองแดง โอ้มีหลายหลายอย่างเนี่ยเห็นไหม ฝาบาทยาแดงก็ได้มาใหม่ก็ยังไม่ได้รีวิวเลยเนี่ย สวยปิ๊งเลย หรือรีวิวไปแล้วนะ เนี่ยฝาบาทยาแดงพุทธเจ้าสิบชาติ โอ้โห กิบกิบหนึ่งเลขสวยหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้มานี่เห็นไหมนี่ เป็นมหาโชคนะครับ นี่เป็นเหรียญมหาโชคโค้ดรวยๆนะครับ ผิวสวยนะ ผมว่าถือว่าโอเคเลย ผิวออกแดงๆนะครับ แล้วก็เลขโค้ดก็ยังผิวใสอยู่เห็นไหม สี่หกหนึ่งห้านะพี่นะครับ สี่หกหนึ่งห้านะ นี่ไก่สวยปิ๊ง ผิวถือว่าโอเคนะ ผิว ผิวใสอยู่นะอันนี้อ่ะนะหนูเอา สี่พันแปดร้อย นะครับ องค์นี้หนูเอา สี่พันแปดร้อย นะ อ่ะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะลูกพี่ แล้วก็มีกล่องครบด้วยนี่ โอเค ไป คร่าวๆก็ประมาณนี้ ใครอยากได้อะไรยังไงฝากถามได้เลยนะครับ โดยเฉพาะหลังเสือตอนนี้คือจัดเต็มนะ ตอนนี้หลังเสือ ใครอยากได้องค์ไหนยังไงทักบอกได้เลยนะครับ ผมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ไปละ สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ